เปิดโพสต์เด็ด แอฟ นนกุล เพจดังแฉสนั่น คนด่าเหมือนแม่ลูก เพจดังแฉสนั่น คนด่าเหมือนแม่ลูก เปิดโพสต์เด็ด แอฟ นนกุล ออกโรงป้อง ฟาดแซ่บสาระแนเรื่องชาวบ้าน เรียกว่านับตั้งแต่ความสัมพันธ์ชัดเจนคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ก็มีประเด็นให้ติดตามกันแทบทุกวัน ทั้งความหวานแบบฉ่ำๆที่เล่นเอาชิปเปอร์ฟินสลบ ล่าสุดนนกุลเปิดโพสต์โปรโมทซีรีส์หารักด้วยใจเธอที่เล่นคู่กันกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งนอกจากเม้นฟินๆของเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะแรงว่า ผู้หญิง ไม่เหมาะสมกันเลย เหมือนลูกกับแม่เลย ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนๆ ก็ไม่รอช้าเข้ามาผสมโรงฟาดกับคอมเมนต์ดังกล่าวกันสนั่น ด้านเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดถึงกับทนไม่ไหวเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวเอาไว้ แบบฟาดหน้าสั่นว่า ชาวเน็ตไม่สมกันเลย เหมือนลูกกับแม่เลย กู สรน หัดยินดีกับความสุขของคนอื่นบ้าง เกิดมาชาติหน้าจะได้มีคนรัก เขาจะเหมาะสมกันหรือไม่ ไม่ใช่คำถามที่เขาต้องแคร์ เขาเลือกคนที่ชอบมากกว่าคนที่ทุกคนบอกว่าใช่เว้ย อีพิม เมียนนกุล กิ๊กพิธา ท่ามกลางเหล่าแฟนเพจและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกันอย่างล้นหลาม ปรบมือรัวๆเลยทีเดียว